ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เราก็มีอีกหนึ่งวันสำคัญที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ซึ่งวันนั้นค่ะก็คือวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ เป็นวันที่ประเทศไทยนะคะ มีการถ่ายทอดกระจายเสียงครั้งแรก จนกลายมาเป็นวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติจนถึงปัจจุบันค่ะ ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ก็นับเป็นวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ โดยทางกิจการวิทยุกระจายเสียงนะคะ ก็นับเป็นช่องทางการสื่อสารหนึ่งค่ะ ที่มีความครอบคลุมเข้าถึงประชาชนทั่วทุกพื้นที่ ทั้งใกล้และไกลอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และก็เข้ามามีบทบาทสำคัญยิ่งนะคะในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร นับตั้งแต่มีการถ่ายทอดกระจายเสียงวิทยุครั้งแรกในประเทศไทย ก็คือเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2473 พร้อมกับการถือกำเนิดขึ้นของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย วิทยุกระจายเสียงมีความสำคัญอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการศึกษา การแจ้งเตือน การบอกข่าวสาร เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนนะคะ ในยุคสมัยหนึ่งเลยทีเดียว แล้วที่มาของวันนี้เป็นยังไงบ้าง เราจะไปย้อนเวลาพร้อมๆกันค่ะในส่วนของประวัตินะคะ วันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของทุกปี นับเป็นวันแรกที่มีการถ่ายทอดเสียงทางวิทยุในประเทศไทย โดยกิจการวิทยุกระจายเสียงเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 2471 จากดำริของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน เสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และคมนาคมในสมัยรัชกาลที่ 7 ผู้ที่ได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวงการวิทยุกระจายเสียงไทย ซึ่งได้ตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงขึ้นนะคะ ที่ตึกที่ทำการไปรษณีย์ปากคลองโอ่งอ่าง ตำบลวัดราชบูรณะ โดยใช้ชื่อสถานีว่า 4PJ หรือว่า 4PJ เนี่ยนะคะ ซึ่งต่อมาได้มีการประกอบเครื่องส่งคลื่นขนาดกลาง 1 กิโลวัตต์ขึ้น เพื่อทำการทดลองที่ตำบลศาลาแดง 11PJ ซึ่งการใช้ชื่อสถานีว่า PJ ในยุคนั้นเนี่ยก็ย่อมาจากคำว่าบูรฉัตรชัยากร อันเป็นพระนามเดิมของพระองค์ท่านนั่นเองค่ะหลังจากเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2473 ซึ่งตรงกับวันพระราชพิธีฉัตรมงคล ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ทรงเปิดการส่งวิทยุเป็นปฐมฤกษ์ โดยใช้ชื่อสถานีว่าสถานีวิทยุกรุงเทพที่พญาไท หรือ Radio Bangkok at พญาไท ตั้งอยู่ที่วังพญาไท มีกำลังส่ง 2.5 กิโลวัตต์ โดยพิธีเปิดสถานีกระทำโดยอัญเชิญกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีฉัตรมงคล กระจายเสียงสู่ประสบนิกร โดยมีใจความตอนหนึ่งว่าการวิทยุกระจายเสียงที่ได้ริเริ่มจัดตั้งขึ้น และทำการทดลองตลอดมานั้น ก็ด้วยความมุ่งหมายที่จะส่งเสริมการศึกษา การค้าและการบันเทิงแก่พ่อค้าประชาชน นับเป็นครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดเสียงทางวิทยุในประเทศไทย กระทั่งปี 2482 รัฐบาลได้ตั้งสำนักงานโฆษณาการขึ้น และโอนสถานีวิทยุต่างๆ ให้อยู่ในการควบคุมดูแลของสำนักงานโฆษณาการ หรือกรมประชาสัมพันธ์ในปัจจุบัน โดยเรียกสถานีวิทยุใหม่ว่า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในส่วนของความสำคัญของวิทยุกระจายเสียงนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2473 จนถึงปัจจุบัน กิจการวิทยุกระจายเสียงได้พัฒนาแพร่หลายมาเป็นลำดับ จนกลายมาเป็นกลไกหนึ่งที่มีความสำคัญในกระบวนการสื่อสาร และมีบทบาทสำคัญยิ่งในการเผยแพร่ข่าวสาร วิชาการและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในทั่วทุกพื้นที่ทั้งใกล้ไกล พัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งยังเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และความมั่นคงมาตามลำดับ คุณค่าทางการศึกษาของวิทยุ ได้แก่ การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านภาษา จากการฟังรายการทุกประเภท เนื่องจากรายการวิทยุส่วนใหญ่จะใช้ภาษาถูกต้องตามหลักภาษาและแบบแผนของทางราชการ 2. ให้ผู้ฟังเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง โดยอาศัยเทคนิคของวิทยุ เช่น การพูดจูงใจ การใช้เสียงดนตรี เสียงประกอบการเสนอซ้ำๆ 3. เปิดโอกาสให้นำวิทยากรผู้มีชื่อเสียง หรือผู้ชำนาญการสอนถ่ายทอดความรู้ไปสู่ผู้รับจำนวนมากพร้อมกัน 4. ปลูกฝังความรู้สึกด้านคุณธรรม ค่านิยมต่างๆได้ดี เช่น ความรักชาติ ตลอดจนค่านิยมทางศาสนาและจริยธรรมต่างๆ 5. คุณสมบัติด้านเสียงของวิทยุ เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการสอนด้านภาษา ขับร้องดนตรี 6. ส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย เนื่องจากสามารถรับฟังได้ทุกเวลาทุกสถานที่ จากวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2473 จนถึงปัจจุบัน วิทยุกระจายเสียงมีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และความมั่นคงมาตามลำดับ ดังนั้นหากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีเป้าหมายร่วมกัน คือประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญแล้ว กิจการวิทยุกระจายเสียงจะเจริญก้าวหน้า เพิ่มพูนคุณประโยชน์ และสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้สังคมไทยตลอดไป และอีกหนึ่งความสำคัญของวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติที่อยากจะให้ทุกๆคนได้รู้จักกันนะคะ ก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน หรือที่รู้จักกันในอีกนามหนึ่งว่าพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าบูรฉัตรชัยยากรทรงเป็นผู้ริเริ่มการจัดตั้งวิทยุกระจายเสียงของไทย ซึ่งถือเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์มากเลยทีเดียวนายพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบูรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน หรือพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าบูรฉัตรชัยยากร เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 35 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับเจ้าจอมมารดาวาสประสูติวันที่ 23 มกราคม 2424 ในพุทธศักราช 2460 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวมกรมรถไฟสายเหนือกับสายใต้เข้าเป็นกรมเดียวกัน เรียกว่ากรมรถไฟหลวง โดยให้กรมขุนกำแพงเพชรอัครโยธินเป็นผู้บัญชาการรถไฟอีกตำแหน่งหนึ่ง ช่วงแรกที่พระองค์เสด็จมาเป็นผู้บัญชาการรถไฟใหม่ๆ กิจการรถไฟมีคนไทยอยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ มีชาวเยอรมัน อังกฤษ อิตาลี และชาวเอเชียชาติต่างๆ เช่น อินเดีย ชาวซีลอน ชาวพม่า พระองค์จึงทรงระดมคนไทยจากทหารช่าง กรมแผนที่ และคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ จากห้างร้านต่างๆ ให้เข้ามาทำงานรถไฟทรงฝึกฝนคนไทยให้มีความสามารถในกิจการรถไฟด้วยการแนะนำสั่งสอนด้วยพระองค์เอง พระองค์ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตส่งนักเรียนไทยไปศึกษาในต่างประเทศ เพื่อศึกษาวิชาการรถไฟและการพาณิชย์รุ่นแรกๆ ได้ส่งไปสหรัฐอเมริกา ต่อมาจึงส่งไปยุโรป เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าเมื่อนักเรียนสำเร็จการศึกษาแล้วได้กลับมารับราชการในกรมรถไฟหลวงทำให้กิจการรถไฟเจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2471 ทรงสั่งซื้อรถจักรดีเซลมีกำลัง 180 แรงม้า ส่งผ่านกำลังด้วยการกลจำนวน 2 คัน เข้ามาใช้การเป็นรุ่นแรกในประเทศไทย และเป็นรายแรกในทวีปเอเชียโดยใช้เป็นรถจักรสำหรับสับเปลี่ยนและลากจูงขบวนรถท้องถิ่นรอบกรุงเทพ รถจักรรุ่นนี้สร้างโดยบริษัท Swiss Locomotive and Machine Works ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นผู้ให้กำเนิดรถจักรดีเซลขึ้นในเมืองไทย รถจักรดีเซลทุกคันที่ใช้อยู่ในการรถไฟจึงมีเครื่องหมายบูรฉัตรอันเป็นพระนามของพระองค์ติดที่ข้างของรถจักรดีเซลทุกคันที่สั่งเข้ามาเพื่อเป็นการรำลึกและเทิดพระเกียรติแห่งพระองค์ นอกเหนือจากหน้าที่ทางราชการทหาร ในระหว่างที่ทรงบังคับบัญชากิจการรถไฟนั้น พระองค์ได้บริหารงานด้วยพระปรีชาสามารถ ทรงนำวิชาการสมัยใหม่เข้ามาใช้ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่กิจการรถไฟอย่างมาก จนได้รับการขนานพระนามว่า พระบิดาแห่งกิจการรถไฟสมัยใหม่ นอกจากนี้พระองค์ยังเคยถูกโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมโดยรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ขึ้นรักษาการตำแหน่งเจ้ากรมรถไฟสายเหนืออีกด้วย แต่หลังจากนั้นรัชกาลที่ 6 ได้รวมกรมรถไฟสายเหนือและสายใต้เข้าเป็นกรมเดียวกัน เรียกว่ากรมรถไฟหลวง แล้วให้กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการรถไฟหลวงแทน หลังจากขึ้นรับตำแหน่งนี้ พระองค์ได้พัฒนาวงการรถไฟไทยให้ก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมาก ทั้งยังเคยสั่งการให้ค้นหาน้ำมันดิบ และถ่านหินในพื้นที่ทางภาคเหนือของไทยด้วย โดยถือว่าท่านเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทำภารกิจทิ้งไว้ให้คนไทยมากมาย เรามาดูในส่วนของพระอนุสาวรีย์นะคะของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินค่ะ โดยตั้งอยู่ที่บริเวณหน้ากองบัญชาการกรมการทหารช่างค่ายภาณุรังสีนะคะ ส่วนที่ 1 ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยหน่วยรับผิดชอบนะคะก็คือกองบริการกรมการทหารช่าง ซึ่งประวัติการก่อสร้างและก็การเปิดอนุสาวรีย์ค่ะ ทางกรมการทหารช่างได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ประดิษฐานไว้ณบริเวณหน้ากองบัญชาการกรมการทหารช่างอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ประมาณเดือนธันวาคม 2527 และกรมการทหารช่างได้ให้กรมศิลปากรดำเนินการปั้นและควบคุมการหล่อพระรูปมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2529 เป็นต้นมา ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน ผู้มีพระคุณต่อประเทศชาติ และเหล่าทหารช่าง พระองค์เป็นผู้วางรากฐานให้แก่เหล่าทหารช่าง ได้ทรงปรับปรุงวิชาทหารช่าง ให้ทันสมัยตามแบบของอารยประเทศ ให้ทัดเทียมกับประเทศตะวันตก ทรงวางระเบียบการช่างทหารให้เป็นรากฐานของเหล่า ทำให้กิจการของเหล่าทหารช่าง ได้เจริญรุดหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว พระองค์ได้ทรงฝึกทหารช่างของไทย ให้เป็นไปตามแบบแผนทหารอังกฤษ คือฝึกให้สามารถสร้างถนน สร้างสะพาน สร้างอาคาร เพื่อแยกหน้าที่ออกจากการรบเด็ดขาด จัดเป็นหน่วยสนับสนุนการรบ จนตราบเท่าทุกวันนี้ จึงนับได้ว่าพระองค์ท่านทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารช่าง ได้ทรงวางรากฐานและความเจริญให้แก่เหล่าทหารช่างเป็นอเนกประการ พลเอกอาทิตย์กำลังเอกผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นได้เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์พระอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2527 เวลา 10:29 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระยศในขณะนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเททองหล่อพระรูปพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเมื่อวันอังคารที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2531 เวลา 9 นาฬิกาและเสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานในพิธีเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2533 โดยพระอนุสาวรีย์นี้เป็นพระรูปหล่อด้วยโลหะสำริดฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศนายพลเอกในท่าตรงมีความสูงประมาณ 2 เมตร โดยความสำคัญของพระอนุสาวรีย์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ผู้มีพระคุณต่อประเทศชาติและเหล่าทหารช่างซึ่งทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารช่างตลอดจนเป็นศูนย์รวมใจของทหารช่างทั้งปวงเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินจึงใคร่ขอนำพระประวัติของพระองค์ท่านมาเรียนให้ทราบพอสังเขปดังนี้พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินประสูติเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2424 เป็นโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเจ้าจอมมารดาวาสทรงพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าบูรฉัตรชัยยากรในด้านการศึกษาทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษและได้เข้ารับราชการทหารจนได้รับพระราชทานยศเป็นนายพลเอกดำรงตำแหน่งจเรทหารช่างระหว่างที่ดำรงตำแหน่งจเรทหารช่างได้ปรับปรุงขีดความสามารถของเหล่าทหารช่างให้เจริญรุดหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศนับได้ว่าพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารช่างอย่างแท้จริงพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินทรงประชวรและสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2479 สิริรวมพระชนมายุได้ 55 พรรษา โดยวันที่ 14 กันยายนของทุกปีทางราชการได้กำหนดให้เป็นวันบูรฉัตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินอดีตผู้บัญชาการรถไฟไทย ซึ่งพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร เป็นพระราชโอรส พระองค์ที่ 35 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาวาดขณะทรงพระเยาว์เริ่มศึกษาที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในปีพุทธศักราช 2437 เสด็จไปทรงศึกษาต่อด้านโยธาธิการที่โรงเรียนแฮโรประเทศอังกฤษ และทรงศึกษาต่อวิชาวิศวกรรมที่ Trinity College มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และวิชาทหารช่างที่เซตแฮม จากนั้นเสด็จศึกษาเพิ่มเติมในประเทศฝรั่งเศส ทรงศึกษาการทำทำนบและขุดคลองในประเทศเนเธอร์แลนด์ และเสด็จกลับมาทรงงานและศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ จนเป็นสมาชิก MICE หรือ Member of Institute of Civil Engineer เทียบเท่าวิศวกรรมสถาน พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรเสด็จกลับประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2447 ทรงรับราชการทหาร เหล่าทหารช่าง กรมยุทธนาธิการทหารบก ทรงดำรงตำแหน่งจเรทหารช่างพระองค์แรก ในปีพุทธศักราช 2451 และทรงดำรงตำแหน่งนี้เป็นระยะเวลา 17 ปี ทรงนำความรู้ในวิชาการทหารแผนใหม่ ตามแบบอย่างประเทศตะวันตก มาปรับปรุงกิจการทหารช่าง จนได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้วางรากฐานกิจการทหารช่างแผนใหม่ และกองทัพ การดำเนินกิจการรถไฟในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงให้ชาวต่างชาติเป็นผู้ควบคุมการบริหารกิจการทั้งหมด กระทั่งปี 2453 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร รักษาการตำแหน่งเจ้ากรมรถไฟสายเหนือ ในปีพุทธศักราช 2460 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รวมกรมรถไฟสายเหนือกับรถไฟสายใต้เป็นกรมเดียวกัน เรียกว่ากรมรถไฟหลวง และให้พระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมขุนกำแพงเพชรอัครโยธิน ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวง และทรงบุกเบิกพัฒนากิจการต่างๆของกรมรถไฟหลวง ขยายเส้นทางเดินรถไฟสายเหนือและสายใต้เข้าด้วยกัน สายตะวันออกเฉียงเหนือทรงสร้างทางรถไฟจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานี สายตะวันออกจากฉะเชิงเทราถึงอรัญประเทศ และในปีพุทธศักราช 2471 พระองค์ยังได้ทรงสั่งซื้อรถจักรดีเซลจำนวน2คันจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เนื่องจากทรงเห็นว่ารถจักรไอน้ำลากจูงขบวนรถไม่สะดวกและไม่ประหยัด อีกทั้งลูกไฟที่กระจายออกมาเป็นอันตรายต่อผู้โดยสาร และอาจทำให้เกิดไฟไหม้ไม้หมอนอีกด้วย ซึ่งรถจักรดีเซลทั้งสองคันดังกล่าว เป็นรถจักรดีเซลคันแรกในทวีปเอเชีย และถือว่าประเทศไทยนำรถจักรดีเซลเข้ามาใช้งานเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียด้วย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยุบรวมกรมทางไปขึ้นกับกรมรถไฟหลวง โดยให้พระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมขุนกำแพงเพชรอัครโยธิน ทรงรับผิดชอบงานสร้างถนนและสะพานทั่วประเทศ เช่น สะพานกษัตริย์ศึก เป็นสะพานลอยข้ามทางรถไฟแห่งแรก และสะพานรัชดาภิเษก จังหวัดลำปาง สะพานพุทธ สะพานพระราม 6 ในปีพุทธศักราช 2464 ขณะทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวง ได้ทรงริเริ่มนำเอาเครื่องเจาะมาทำการเจาะสำรวจหาน้ำมันดิบ ในบริเวณที่มีผู้พบรอยน้ำมันดิบไหลขึ้นมาบนผิวดินที่บ่อหลวง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงว่าจ้างนักธรณีวิทยาชาวอเมริกัน เข้ามาสำรวจทางธรณีวิทยา เพื่อค้นหาน้ำมันดิบและถ่านหินในประเทศไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ทรงลาออกจากราชการ และเสด็จประทับณประเทศสิงคโปร์ พร้อมกับครอบครัวเมื่อปีพุทธศักราช 2476 กระทั่ง 14 กันยายน 2479 พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรได้สิ้นพระชนม์ที่โรงพยาบาลประเทศสิงคโปร์ สิริพระชนมายุได้ 54 ปี 7 เดือน 22 วัน และนั่นก็คือในส่วนของพระราชประวัตินะคะ ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งวงการวิทยุกระจายเสียงไทย ซึ่งในยุคสมัยนั้นนะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นยุคที่วิทยุกระจายเสียงเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็น ราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน